ครับ วันนี้พามาเที่ยว น้ำตก น้ำตกผาน้ำย้อยนะครับ น้ำตกถ้ำโสดาครับ น้ำตกถ้ำโสดา น้ำตกถ้ำโสดานะครับ แล้วก็มากราบพระกราบพระ สวยงามมากครับ หินใหญ่มากเลยครับ ถ้ำนะก็เป็น ใหญ่มากเลย ข้างล่างจะเป็นน้ำตกลงไปครับ สวยมากครับ <coughs> สวยมากครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอหนองพอกนะครับ อันนี้น้ำโอ้โห ในน้ำตกมาจากไหลมาจากข้างบนนะครับ เป็นน้ำตก น้ำย้อยครับชื่อว่าน้ำย้อย น้ำตกถ้ำโสดาครับ จังหวัดร้อยเอ็ด มาเที่ยวได้ครับ ครับ อันนี้คือข้างล่างลงไป น้ำเย็นมากเลยเย็นเจี๊ยบเลย ต่างๆ สวย วันหยุดวันอะไรหรือวันว่างครับ มาเที่ยวมาชมได้ครับ น้ำตกถ้ำโสดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อันนี้ช่วงฤดูฝนครับก็มีน้ำตกเยอะ สวยครับ น้ำเย็นสะอาดครับ